เด็กดูดนิ้วบ่งบอกถึงอะไรได้บ้าง เดี๋ยววันนี้คุณแม่แม่ฟังกันเลยนะคะสำหรับเด็กดูดนิ้วหรือว่าอมมือเนี่ยหรือเอากำปั้นเข้าปากก็แล้วแต่แหละ จะพบได้บ่อยเลยนะคะ ตั้งแต่เด็กแรกเกิดจนถึงเด็กอายุหนึ่งขวบ นั่นถือว่าเป็นเรื่องธรรมชาติหรือว่าเรื่องปกตินะที่เกิดขึ้นในเด็กนั่นเองค่ะ เด็กอายุ สองถึงสี่ ปี การอมนิ้วการดูดมือก็ควรที่จะเลิกทำได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้น สอง ปีเนี่ยถ้าเด็กยังมีดูดนิ้วยังอมมือ คุณพ่อคุณแม่จะต้องฝึกให้ลูกเลิกนะคะ อย่าให้อายุเกิน สี่ ปี ไม่งั้นจะเลิกยากนั่นเองค่ะ คราวนี้อาการที่เด็กดูดนิ้วนะคะ จะบ่งบอกถึงอะไรได้บ้าง ความหมายแรกเลยนะคะ ก็คือปฏิกิริยาปกติเลยของเด็กแรกเกิดนะคะ เขามีความสุขในการใช้ปากในการดูด หรือว่าอยู่ในระยะ oral stage อันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติเมื่อค่อยๆโตขึ้น อาการดูดนิ้วมือการอมกำปั้นก็จะเริ่มดีขึ้นนั่นเองค่ะ ความหมายที่สองนะคะ ก็คือเด็กหิวค่ะ ดูดนิ้ว อ้าปากส่ายปากหานมนะ ร้องไห้งอแง อันนี้แสดงว่าเป็นอาการหิวเมื่อลูกได้รับนม อาการดูดนิ้ว อาการงอแงส่ายปากหานมก็จะดีขึ้นค่ะข้อที่สามนะคะ ก็คือเขามีความสุขนะคะ มีความพอใจ มีความเพลิดเพลินในการที่จะได้ดูดนิ้วหรือว่าอมกำปั้น หรือเด็กบางคนเนี่ยต้องดูดทุกครั้งก่อนที่จะทำให้ตัวเองหลับ ก็คือกล่อมให้ตัวเองหลับนั่นเองค่ะ ความหมายที่สี่นะคะ ก็คือ อ่า เด็กกำลังเรียนรู้หรือว่ามีการสัมผัสนะคะ ในสิ่งใกล้ๆตัวรอบๆตัวนะคะ ทำให้เขาคว้าอะไรก็ได้ คว้ามือ คว้าสิ่งของหรืออะไรต่างๆกันแล้วแต่นะคะ มาสัมผัสนะ แล้วก็ข้อที่ห้านะคะ ก็คือเด็กฟันกำลังจะขึ้น หรือว่ามีอาการคันเหงือกค่ะ ก็จะมีการ กัดนู่นกัดนี่นะคะ กัดมืออมมือดูดมือตัวเอง อันนี้คือเป็นอาการคันเหงือก ส่วน ส่วนใหญ่ก็จะพบในเด็กอายุประมาณสักหกเดือนนะคะ หรือว่าฟันกำลังจะขึ้น และข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือเมื่อลูกของคุณนะคะ อายุสามปีขึ้นไปแล้วเนี่ย ยังมีความ ดูดนิ้วอมมืออยู่นะคะ อยู่คนเดียวเอามือขึ้นมาดูดนิ้ว แสดงว่าเด็กคนนั้นอาจจะไม่มีความมั่นใจในตนเองนะคะ ขาดความสนใจจากเพื่อนๆหรือคนรอบข้าง ก็คือเขาดูดจากการที่เขาเพิ่มความมั่นใจให้ตนเองนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นดีที่สุดนะคะ ก่อนอายุสองปีควรที่จะฝึกให้ลูกของเราเนี่ยเลิกดูดนิ้วหรือว่าดูดมือนั่นเองค่ะ